โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ 12มาวางแผนทองคำกันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไปดูก่อนเลยที่ Time Frame Week นะครับ Time Frame Week เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าหน้าเทรด buy ได้เปรียบมากๆเลยเทรนขาขึ้นได้เปรียบ แล้วก็แท่ง week ก่อนหน้าเนี่ยปิดเป็นแท่งสีเขียวแต่อยู่ข้างใน บ่งบอกว่าบริเวณเนี้ย sideway แท่ง week นี้ก็เหมือนพยายามจะลูดขึ้นอยู่นะครับ หน้าเทรด buy ได้เปรียบเนาะอะมาดู Time Frame Day กัน Time Frame Day จะบอกได้เลยว่าบริเวณเนี้ยน้อง sideway อยู่ในกรอบ sideway อยู่ในกรอบยังไงก็เป็นกรอบนี้ตีกรอบบนกับล่างไว้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าอ๋อ sideway อยู่ในกรอบมีโอกาสเกิดภาพไหนได้บ้างก็มีโอกาสที่เด้งจากแนวรับตรงนี้พักตัวเสร็จแล้วค่อยขึ้นเป็นแบบนี้ขึ้นไปชนต้านถ้ามีถึงต้านก็แค่ย่อ ก็ถ้าสมมติว่าเกิดถึงต้านแล้วไม่เกิด PA การกลับตัวเราก็จะไม่ sell ครับเราก็จะย่อ buy ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมติว่าลงมาหาแนวรับแถวนี้ยังไม่หลุดแนวรับตรงนี้เกิด PA buy ก็สามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้ปกตินะครับในมุมมองของ Time Frame Day เนาะ ต่อมามาดู4ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยเขา sideway มาหลายวันแล้วนะแล้วเขาก็เกิดการพักตัวซึ่ง การพักตัวบริเวณเนี้ยครับ มันเป็นภาพใหญ่เหมือนที่เรามองกับ day เลยคือเทรนของ H1 เนี่ยมันขึ้นมาแล้วตรงบริเวณก้อนเนี่ยเขาพักตัวครับพักตัวเป็นถ้าสมมติว่าคนรู้เรื่องของ wave นะมันก็คือ
ข้างบนมองกันยังไง
มันก็จะพักตัวเป็น triangle อะครับเนาะแล้วก็ บริเวณเนี้ยเป็นกลุ่มก้อนของการพักตัว เออก็เป็นภาพใหญ่ที่เรามองไว้ตั้งแต่ต้น week ใช่ไหมครับอาทิตย์ที่แล้วว่าน้องจะขึ้นมาแบบนี้แล้วพักตัวทีนี้เราไม่รู้ไงว่าน้องจะลงมาหา demand zone นี้หรือ demand zone นี้แต่ถ้าเกิดการกลับตัวเราก็จะซิพิจารณาเข้าเทรด buy กันนั่นเป็นเหตุผลว่าเอ้ยมันลงมาตรงนี้เราสามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้ถ้ามี confirm time frame เล็กๆครับทีนี้แล้ววันนี้เป็นยังไงต่อมันก็ยังเป็นไปตามที่เราวางไว้ใช่ไหมครับก็คือ เนี่ย โดยส่วนตัวมองว่าน้องเนี่ยมีโอกาสพัก โดยส่วนตัวมองว่าตรงพักตัวตรงนี้เนี่ยเขาพักตัวจบแล้วแหละนะครับ ถ้าสมมุติว่าลงมาแล้วไม่หลุดแนวรับบริเวณนี้นะครับ พักตัวแบบนี้ลงมาปึ้งไม่หลุดแนวรับมีสัญญาณการกลับตัวให้เราเข้าเทรด buy ก็จะ buy ขึ้นไปนะนั่นเองอันนี้คือแผนที่หนึ่ง โอเคเนาะทันอยู่เนาะ มองแบบนี้เลยนะครับ เออ มาดู time frame H1 ครับ H1 ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าบริเวณเนี้ยมันเป็นเทรนขาขึ้นมาจากแนวรับเลยเราได้ buy มาปุ๊บปุ๊บใช่ไหมเสร็จปุ๊บ อะ พอมาน้อง sideway ออกทางด้านข้างแบบนี้ตอนแรกพี่เขาบอกว่าเป็น diamond เออมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะ ปรับตัวแบบนี้ แบบนี้ก็เป็นไปตามที่เราวางไว้ว่าถ้าหลุดกรอบ sideway ตรงนี้เมื่อไหร่ แล้วน้องขึ้นมาหา เราจะเล่นเข้าเทรด sell ใครจำได้ไหมที่ผมวางแผนไว้ ว่าถ้าหลุดบนจะย่อ buy นะ แต่ถ้าหลุดลงเราจะเด้ง sell นี่คือจุดเด้ง sell ครับ อ่ะทีนี้พอเด้ง sell เสร็จแล้วเราก็ต้องถอยมาดูภาพใหญ่พอถอยมาดูภาพใหญ่เราก็จะสังเกตเห็นว่าอ๋อ ตรงนี้นะเป็นแนวรับ H4 ด้วยนะครับแล้วก็ ภาพใหญ่ของ H4 เรามองว่าน้องหรือ Time Frame Day เนี่ยมีโอกาสที่จะย่อตรงเนี้ย sideway ครับแล้วก็จะกลับตัวขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมแล้วตามเทรนขึ้นไปหาแนวต้านด้านบน นะครับ ทีนี้การขึ้นของเขาของ Time Frame H1 ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็มองว่า เทรนขาขึ้นเริ่มแปลกๆแล้วหรือว่าเป็นปลายเทรนของเทรนขาขึ้นแล้วนะครับทำไมถึงมองว่าเป็นปลายเทรนของเทรนขาขึ้นแล้ว ถ้าสมมติว่าน้องจะขึ้น น้องควรที่จะพักตัวเป็นไงครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเราก็ขึ้นต่อ แต่ปรากฏว่าตอนนี้น้องพักตัวนานไปหน่อยนะครับ ผมก็เลย bias sell เมื่อเช้านี้นะครับอ่ะงั้นเรามาตีกรอบกันของ Time Frame H1 ก็จะได้กรอบนี้ ถ้าสมมุติว่า น้องจะเกิดที่จะขึ้นต่อนะครับ น้องอันดับแรกเลยนะ มุมมองนะ น้องไม่ควรหลุด แนวรับตรงนี้ซึ่งมันไกลมากๆนะครับ ถ้าน้องจะขึ้นต่อน้องไม่ควรหลุดแนวรับนี้ ใช้มุมมองเดียวกันก็คือ H1 ขึ้นใช่ไหม แล้วตรงนี้มัน sideway เราก็มองเหมือนไอ้ตรงเนี้ย ก้อนตรงเนี้ยครับทุกคน ให้มันเหมือนก้อนนี้ แล้วก้อนที่มันพักตัวอยู่แบบเนี้ย ให้มันเหมือนก้อนตรง ทีนี้ถ้าเรามองแบบนี้ออก เราก็จะรู้ว่า อ๋อ สวิงสำคัญที่ไม่ควรหลุดเลย ถ้ายังคง sideway เราตรงเนี้ยเรามองว่าเป็น sideway แล้วแหละ ถ้า sideway sideway มีโอกาสเกิดแบบไหนได้บ้าง ก็แบบนี้ลงมาหาด้านล่างนี้ แล้วหารอย่อ buy แถวตรงนี้ เกิดการกลับตัวค่อยเข้าเทรด buy แบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือจุดโซนที่ 1 ที่ผมจะรอย่อ buy ครับ ต่อนะครับ แผนที่ 2 คือถ้าสมมุติว่าน้องอ่ะปรับตัวขึ้นเลยนะครับ ผมรอให้เกิด M buy ใน time frame นี้แล้วค่อย buy ขึ้นไปครับ แล้วเราจะเล่น hidden divergence ในการเทรด buy ตลอดทางครับ ถ้า สมมุติว่าน้องพักไม่ได้พักตัวใหญ่ สมมติว่าเราเล่น hit buy ขึ้นไปเรื่อยๆๆแล้วอยู่ดีน้องพักตัวใหญ่ ๆ แบบนี้ ให้เรารู้ไว้ในใจเลยว่าน้องเป็น sideway แล้วนะ น้องอาจจะต้องรอน้องเลือกทางแบบที่ผมวาดอยู่ตอนนี้ แต่ถ้าสมมติว่าน้องยังคงขึ้นแบบนี้ทุกคนเล่น hit ใน time frame เล็กๆได้เลย โอเคไหมครับ ถ้าโอเค พิมพ์โอเคให้วินหน่อยครับ ไม่รู้ไปเร็วไปไหมนะครับ อะแต่มุมมองของผมเป็นประมาณนี้นะครับ ใน time frame H1 เลย เออมีสองแผนครับ ก็คือว่า มุมมองแผนแรกก็คือขอบคุณเราว่าโอเคเนาะมุมมองแผนแรกคือน้องอะ sideway ตรงนี้ครับ H1 ซึ่ง H1 ไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นที่ strong trend มากๆแล้วนะ แต่น้องอะ sideway อยู่ในกรอบ ถ้าน้อง sideway เป็นสามเหลี่ยมปากปิดแบบนี้รอน้องหลุดก่อนแล้วจะเกิด QM buy ค่อยว่ากันนะครับ อันนี้คือแผนที่ 2 เนาะแต่ถ้าสมมติเป็นแผนแรกผมบอกว่า เฮ้ย น้อง sideway ก็จริง แต่ว่าน้องมีโอกาสเป็น sideway ปากเปิดปากปิดก็ได้ หรือจะหลุดลงมาข้างล่างก่อนก็ได้ ถ้าหลุดลงมาข้างล่างเราไม่รู้เลยว่าน้องจะมา demand zone ตรงนี้ไหม หรือจะมาแนวรับด้านล่างเลยตรงนี้ แต่ถ้าสมมติน้องลงมาแถวนี้ สิ่งที่เราต้องรอก็คือรอให้ time frame เล็กๆ เกิดการกลับตัวแล้วพิจารณาเข้าเทรด buy อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ 2 แผน เราขอเรามาดูหน่อยสิ ยั่วมากๆเลยตรงเนี้ย อะ เมื่อกี้เนาะ M15 ที่เราตอนแรกผมขออนุญาต stop เช็คอัดก่อนนะครับ